ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ดีๆครับ ฟังนะครับ
สวัสดีปีใหม่ ขอให้ความฝันของคุณเป็นจริงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ และในปีต่อๆไปด้วยนะคะ ขอให้ปีใหม่นำพาความสุขสุขภาพแข็งแรง ความสมหวังดังใจมาสู่คุณ ขออวยพรให้คุณและครอบครัวเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไป ขอให้ปีใหม่ของคุณพิเศษแบบไม่เหมือนใครอย่างที่คุณเป็น สุขสันต์วันปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตสำหรับคุณและครอบครัว ขอให้ปีนี้นำแรงบันดาลใจและความสุขมาให้กับคุณและครอบครัวของคุณ ขอให้ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาเป็นจริง และขอให้คุณมีปีใหม่ที่เต็มไปด้วยความสุข ขอให้ปีใหม่นำพาความสำเร็จและความสุขที่คุณปรารถนาในชีวิต ขอให้คุณประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขออวยพรให้มีแต่ความสุขไหลมาเทมาในปีใหม่นี้ ขอให้ปีใหม่นี้นำมาซึ่งความสำเร็จในชีวิตของคุณ ขอให้ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้เป็นปีที่ทุกความฝันและความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง ฉันขอให้คุณมีปีใหม่ที่ยอดเยี่ยม และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะนะครับ สวัสดีปีใหม่ ขอให้มีช่วงเวลาที่ดีมีสุขภาพที่ดี และกำลังใจที่ดี
ขอให้คุณมีความสุขมากๆและเจริญรุ่งเรืองในวันปีใหม่
เทศกาลส่งความสุขนี้ ขอส่งความปรารถนาดีจากเราถึงคุณ